ขอบคุณมาลัยน้ำใจด้วยนะครับที่มอบมาให้นะครับกับแนวทางลาวพัฒนาและก็ฮานอย เช่นเคยวันนี้กับอาจารย์สิงโตทอง นับพดลาววันที่ 22 มีนาคมใช่ 22 มีนาคมนะครับลาวพัฒนาและก็ฮานอยเพิ่นให้เด่น 5 4 6 ครับ 5 4 6 เป็นเพียงแค่แนวทางครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
พระองค์ทรงมาแดนจตุมมหาราชิกานภาลัย เสด็จดุจดาวดวงดาราเกลือไกล น้ำแห่งนาคไทยพญาสัตนาคา องค์พญาสันโทนาคราชเจ้านาเงินเอกนาคเนาประธานเจ้าบาดาลพญาศิลวุสุตรางานนาโคนาควรการมรกตเที่ยวนิน พญาหิริมุนพุทธพองพินกายดูดังชานินต้องอ่อนเขี้ยวไพร พญาโอตปะองนาคให้ทองเรื่องงามอำไพข้าลำพน